สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู Honda C ร้อย นะครับผม คันนี้เป็น งานทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ C ร้อย แท้เครื่องเดิมนะครับ โค้งสวยนะครับ คันนี้โครงจะไม่โดน ไม่ไม่โดนเจียนะครับ จะไม่เคยเปลี่ยนเครื่องรุ่นอื่นมามาก่อนเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนเครื่องรุ่นอื่นนะครับ สังเกตนะครับ โครงจะโดนโดนเจียหายออกไปเยอะเลยนะครับ โครงจะไม่สวยนะครับผม อันนี้จะ งานก็ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ข้างในเครื่องครับผม ระบบไฟเป็นระบบไฟ ซี ดี ไอ นะครับ ชมรอบคันนะครับ ทำออกมาให้เป็นสไตล์เดิมนะครับ เร่งเครื่องแป๊บนะครับ เครื่องเดิมก้านกระทุ้งวาล์วนะครับ ห้าสิบซีซีนะครับ อารมณ์เสียงจะประมาณนี้เลยนะครับ เขาเป็นก้านกระทุ้งนะครับผม นะครับ เร่งเครื่องช่วยสักแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบไฟก็จะเป็น ซี ดี ไอ เรียบร้อยนะครับ แปลงระบบไฟเรียบร้อยนะครับ กุญแจก็จะเป็นล็อกคอด้วยนะครับ ล็อกคอได้ปกตินะครับ เหมือน ใหม่ออกห้างเมื่อก่อนเลยนะครับผม ระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวขวานะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นระบบไฟจากแบตเตอรี่แล้วนะครับ จะความสว่างค่อนข้างสูงนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับผม ไฟเบรกนะครับ เปิดไฟก็ด้านขวานะครับเปิดไฟปิดไฟนะครับด้านซ้ายนี่จะเป็นสูงกับต่ำนะครับถ้าจะสูงไฟสูงนะครับดันขึ้นบนนะครับไฟต่ำดันลงล่างเลยนะครับผม นะครับ อ่า อ่าแต่ อุปกรณ์ส่วนมากก็จะใหม่หมดเลยนะครับ ตัวปิดเปิดก๊อกน้ำมันนะครับจะอยู่ด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น reserve นะครับด้านตรงกลางนะครับจะมีตัวหนังสือบอกให้นะครับ reserve นะครับถ้าเป็นเปิดนะครับน้ำมันเยอะก็เปิดดันมาด้าน ซ้ายสุดเลยนะครับ open นะครับ แล้วก็ถ้าปิดนะครับปิดก็จะเป็น ดันไปด้านขวาสุดเลยนะครับ นะครับ อ่านี่ก็ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเบานะครับเบาเครื่องนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็เป็นตัวเบาเครื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นโช้คนะครับถ้าจะดึงโช้คเครื่องเย็นๆนะครับเอาขึ้นเลยขึ้นให้สุดเลยนะครับ ติดสักแป๊บนึงแล้วก็เอาลงเหมือนเดิมนะครับผม ตอนใช้งานจริงต้องเอาลงอย่างแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็ค เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ เครื่องก่อนนะครับผม หลายๆคนถามมานะครับจะเป็นรถใหม่หรือเปล่าเป็นรถเก่านะครับ แต่เอามาทำให้เป็นเหมือนใหม่นะครับผม นะครับเครื่องเดิมนะครับ สไตล์เครื่องเดิมเสียงก็อย่างนี้เลยนะครับเมื่อก่อนเป็นยังไงก็เสียงอย่างนี้เลยนะครับผม เป็นก้านกระทุงนะครับก้านกระทุงวาล์วนะครับ จะไม่ใช่โซ่ระริงเหมือนรถใหม่นะครับ ไม่ใช้งานได้จริงนะครับ ไมล์ก็จะ ขี่เท่าไหร่แล้วมันจะขึ้นตามที่เราความเร็วนะครับใช้งานจริงนะครับผม ปิดเปิดก็ ตรงนี้เลยนะครับ มีอย่างละสองลูกนะครับล็อกคอชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เครื่องชุดหนึ่งนะครับ ล็อกคอนะครับ ดันดัน ดันตัวรถไปด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็เสียบกุญแจได้เลย หมุนได้เลยนะครับ ขยับนิดหน่อยนะครับขยับขยับตัวรถนิดหน่อยนะครับขยับคอนิดหน่อยนะครับให้มันเข้าล็อกนะครับแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับก็จะล็อกได้เลยครับผม นะครับ ล็อกได้เลย ปลดล็อกก็เสียบเลยนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับคืนนะครับ ก็ดึงออกนะครับ ก็จะปลดล็อกนะครับผม คันนี้จะทำเป็นสีน้ำเงินเดิมของเมื่อก่อนเลยนะครับ ถ้าสีน้ำเงินบังลมก็จะอารมณ์สีนี้เลยนะครับ จะมีน้อยนะครับ สวยจริงๆ <laughs> ท่อดาบเดิมนะครับท่อเป็นทรงเดิมนะครับผมแต่เป็นงานที่ไม่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ทำให้เป็นทรงเดิมนะครับ มีตัวจับ ท่อด้วยนะครับ เห็นว่างานทำมาใหม่นะครับ ราคาสูงสูงกว่าทุกรุ่นเลยนะครับ อะไหล่ตัวนี้สูงมากจริงๆครับแพงจริงครับอะไหล่คันนี้รุ่นนี้นะครับ สายเบรกสายไมค์สายคันเร่งนะครับก็จะเป็น งานสีเทานะครับผม ของเขาเลยนะครับเมื่อก่อนจะเป็นงานสีเทาแบบนี้นะครับ ตรงรุ่นให้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว จะพา ดูคันต่อไปนะครับ จะมีคันไหนมาก็จะมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับผม คันต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ